Nation News Alert 9:18 นาทีเกาะติดการอภิปรายแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ที่เสนอโดยฝ่ายค้านในกรอบเวลา 2 วันรวม 30 ชั่วโมงนะคะ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าว Nation TV คุณภัคนันท์มุมานรายงานสดเข้ามาค่ะ
เข้าสภาบอกพร้อมในการอภิปรายในวันนี้นะครับพร้อมมีกำลังใจในทุกวันด้านนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับก็บอกนะครับวันนี้ฝ่ายค้านฟิตเต็มถังนะครับพร้อมที่จะซักฟอกรัฐบาลในหลายประเด็นพร้อมมองนะครับทิศทางหลังจากนี้จะดีขึ้นหากฝ่ายรัฐบาลนั้นหยิบคำเสนอแนะของฝ่ายค้านไปใช้ในอนาคตพร้อมเชื่อนะครับว่าเหตุสภาล่มจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าได้มีการตกลงกันแล้วครับ แม้ว่าการอภิปรายหนนี้จะเป็นเหมือนการตอบกระทู้ถามสดเสียมากกว่านะครับแต่ฝ่ายค้านก็หมายมั่นปั้นมือที่จะชำแหละรัฐบาลอย่างเต็มที่ภายใต้กรอบเวลาอย่างจำกัด 22 ชั่วโมงใน 2 วันซึ่งตามรายงานเบื้องต้นนะครับรัฐมนตรีที่จะถูกจองกฐินในศึกครั้งนี้หลักๆประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อนสำหรับประเด็นที่ฝ่ายค้านตั้งธงไว้จะมี4ประเด็นหลักนะครับก็คือวิกฤตเศรษฐกิจข้าวของแพงค่าแรงถูกวิกฤตโรคระบาดทั้งคนและสัตว์วิกฤตการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวทำประเทศได้รับความเสียหายและส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ขณะที่ฝากรัฐบาลย้ำชัดนะครับไม่หวั่นพร้อมยืนยันจะไม่มีการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกและวอรูมจะมีเพียงแค่ทีมมอนิเตอร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางเข้าสภานะครับพร้อมตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับหลังถามว่าพร้อมอย่างไรซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าพร้อมและมีกำลังใจในทุกวันก่อนจะเดินขึ้นที่ประชุมสภาทันทีครับ ขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านนายสุทินคลังแสงยืนยันนะครับฝ่ายค้านเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับซึ่งไฮไลท์สำคัญในวันนี้คือการอภิปรายของหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกคนที่จะพูดในภาพรวมส่วนความคาดหวังหลังอภิปรายอยากให้ประชาชนเห็นถึงความทุกข์ยากของประเทศที่เกิดจากความอ่อนแอและความไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงานของรัฐบาลไม่ใช่ปัจจัยจากภายนอกนะครับอีกทั้งยังเชื่อนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหากรัฐบาลนำข้อเสนอของฝ่ายค้านไปใช้ส่วนเหตุสภาล่มนะครับนายสุทินเชื่อนะครับคงไม่เกิดขึ้นเพราะตกลงกันแล้วครับ ด้านความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐเช้านี้นะครับได้มีการเรียกประชุมก่อนซักซ้อมทำความเข้าใจก่อนอภิปรายพร้อมกำชับสมาชิกทุกคนให้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ การเปิดอภิปรายเพื่อซักซ้อมข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะปัญหาต่อรัฐมนตรีโดยไม่ลงมติหนนี้นะครับแบ่งเวลาในการอภิปรายเป็น30ชั่วโมงวันแรกจะเริ่ม 9:30 น.ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับและวันที่2จะเริ่ม 9 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาฝ่ายค้านมีเวลาทั้งสิ้น22ชั่วโมงนะครับส่วนคณะรัฐมนตรีมีเวลาในการชี้แจง8ชั่วโมงซึ่งหากไม่เพียงพอก็ขอเพิ่มได้ทั้งนี้สำหรับมาตรการการป้องกันโควิดของรัฐสภายังคงเป็นไปอย่างเข้มงวดเช่นเคยนะครับกำหนดให้ผู้ที่เดินทางเข้ารัฐสภาทุกคนจะต้องกรอกแบบคัดกรองโควิด -19 ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายรักษาระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ การอภิปรายในสภาจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 9:30 น.นะครับจะเป็นการพูดเปิดญัตติโดยผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับจากนั้นจะเป็นการไฮไลท์สำคัญที่นายสุทินนั้นได้บอกไปก็คือการอภิปรายของ หัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกคนจากนั้นก็จะเป็นสสที่ได้ลงคิวไว้นะครับฉะนั้นต้องจับตาในส่วนของเนื้อหาสาระสำคัญที่ฝ่ายค้านจะมีการอภิปรายในวันนี้รวมไปถึงข้อโต้แย้งของรัฐบาลนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับและนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
คุณพักนันนะคะรายงานสดมาจากรัฐสภาค่ะพบกับ Nation News Alert อีกครั้ง 11:07 น.ค่ะรายการต่อไปติดตามรับชมข่าวข้นกีฬาเข้มค่ะ